สวัสดีคนดูครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่ The Joy นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนอนสู้ผีต่อนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้ผมก็เล่นเกมนอนสู้ผีในเวอร์ชัน Facebook นะครับทุกคนซึ่งในเวอร์ชัน Facebook นะครับทุกคนก็จะมีโหมดใหม่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโหมดอ่าน่าจะอ่านว่าทัวร์นาเมนต์นะครับทุกคนอ่าจะเป็นโหมดที่จับอันดับนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็กดจอยเข้าไปครับผมอ่า ทัวร์นาเมนต์ก็จะอยู่ที่ พี เค ตรงนี้นะฮะทุกคนโอ้โห อันดับหนึ่งนะครับทุกคน อันดับหนึ่งคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับทุกคน โอ้โห ก็สามารถมาดูที่ พี เค ตรงนี้นะครับทุกคน อ่ะ แล้วก็มีถุงเท้าสีเขียวตรงนี้นะครับทุกคน น่าจะเป็น skin ให้เรามั้งนะครับ อ่ะ แล้วก็กดรับ เอ่อ ไม่น่ากดรับได้นะทุกคน น่าจะต้องเล่น rank ก่อนนะครับ ถึงจะรับ skin ได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่เดอะจอยก็จะลองเข้าไปในเกมดูนะครับทุกคนว่าเราจะสามารถติดอันดับได้หรือเปล่านะทุกคน ถ้าเราติดอันดับเราจะได้ของอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับทุกคนอ่ะผีจะเก่งขึ้นนะครับทุกคน ครั้งเนี่ยผีจะมาเกาเราคนแรกเลยนะทุกคน ซึ่งเกาจนเราตายนะครับทุกคนไม่ไปไหนนะฮะ เดี๋ยวพี่จะลองซื้อกล่องอลาดินนะทุกคน เรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม เพียง อ่าเราได้มีดมานะครับทุกคน ก็สามารถอัปเดตเป็นมีดมังกรทองนะครับผม มังกือทองนะครับ <laughs> ใครที่เพิ่งเล่นนอนสู้ผีนะครับ พี่ก็จะแนะนำให้เข้าห้องที่มีปืนสองหัวนะทุกคน ซึ่งมัน damage แรงมากนะครับผม ซึ่งเวลาผ่านไปแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ ผีเลเวลสามแล้ว แต่ถ้าผีมาเกาพี่เนี่ย ตอนนี้พี่ตายได้เลยนะ ซึ่งประตูพี่ยังไม่ถึงเวลห้านะฮะ อ่ะ ตอนนี้เพิ่งจะอัพเวลห้านะครับทุกคน อ่ะ อัพเวลห้าครับ โอ้โห ถ้าผีเวลสี่มาตีประตูพี่ พี่ตายแน่ฮะ อ่ะ ตอนนี้ผีก็หนีแล้วฮะทุกคน อ่ะ เอามีดไปฟัน อ่ะ ฟันไม่โดนฮะ <laughs> โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผีก็มาหาพี่แล้วนะทุกคน อ่ะ ลองเอามีดไปฟันดูนะครับผม ซิงซิง เฮ้ย เกือบตายครับ แต่ก็ยังไม่ตายนะทุกคน ซึ่งตอนนี้คนก็ตายไปหนึ่งคนนะ อืม อ่ะ เราสามารถซื้อกล่องอลาดินแล้วนะทุกคน กล่องอลาดินอันที่สองครับ เพียง อ่ะ เราได้กระจกมานะทุกคน ซึ่งกระจกตัวนี้ก็จะส่องผีนะ เราก็จะรู้ว่าผีมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน ซึ่งมันสามารถอัพเป็นเลเวลสองได้ เลเวลสองก็จะทำให้ กระดานของเรานะครับผม อ่า ในห้องของเรานะ หรือว่าห้องที่แบบโดนเลเซอร์ของกระจกนะคะ จะเกิดดอกไม้ขึ้นมานะทุกคน ซึ่งพี่บอกอย่างนี้ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองอัพให้แล้วกันนะฮะ ซึ่งการอัพวิดีโอจะเป็นการดูโฆษณานะทุกคน พี่ก็จะให้ทุกคนนะฮะกดไลค์พี่คนละไลค์นะครับผม เพื่อให้กำลังใจพี่นะครับในการดูโฆษณา <laughs> ไปครับ อ่ะตอนนี้พี่ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนจะสังเกตว่าห้องพี่นะครับผมจะมีต้นไม้ขึ้นมานะครับซึ่งมาดูกันครับถ้าต้นไม้ของพี่นะครับผมมันโตโตเต็มวัยนะครับมันก็จะปล่อยดอกไม้นะฮะไปโจมตีผีนะฮะทุกคนเห็นไหม จะมีต้นซากุระนะฮะอ่าเป็นต้นซากุระนะครับผม ก็จะปล่อยดอกไม้นะครับผมไปโจมตีผีและพี่ก็สามารถขายทิ้งได้นะ พี่สามารถขายต้นทิ้งได้นะฮะได้ห้าบาทนะครับผมอ่ะขายทิ้งครับอ่า อ่ะโอเคนะครับทุกคนผีก็โดนพี่ยิงตายเฉยเลยนะฮะทุกคน <laughs> น่าจะเป็นดอกไม้พี่แรงเกินนะฮะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เรามาอยู่ในด่านใหม่นะครับทุกคนซึ่งในด่านนี้พี่จำได้ว่าพี่ไม่เคยเจอนะทุกคนเฮ้ยหรือว่าเคยเจออ๋อเคยเจอมาก่อนนะทุกคนแต่ไม่ค่อยได้เล่น เอ่อด่านนี้ก็ซึ่ง หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะทุกคนด่านนี้พี่จำได้ว่ามันอยู่ในด่านไหนอะนางฟ้าไล่ผีหรือเปล่านะครับ นี่นะทุกคน ด่านก็จะแปลกๆแบบนี้เลยนะฮะทุกคนหรือว่าพี่เคยเล่นในมอดอะ เออในห้องมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับทุกคนตอนห้องพี่ก็มีปืนสองหัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งในด่านนี้เป็นด่านยากนะครับทุกคนอ่ะแรงพี่อยู่ที่ยากนะครับทุกคนพี่อยากให้เกมนอนสู้ผีนะครับมีโหมดออนไลน์นะครับทุกคนเล่นกับคนแท้ๆนะครับ เพราะว่ามันเล่นกับบอทมันง่ายเกินนะครับทุกคนแล้วก็ไร้ความสนุกนะครับทุกคนเออว่าสู้กับบอทนะครับผมมันน่าเบื่อไปหน่อยนะทุกคนถ้ามีแบบออนไลน์ขึ้นมาใน Facebook นะครับทุกคนพี่ว่าเกมนี้อาจจะดังขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนี้ผ่านไปสองปีแล้วยังไม่มีโหมดออนไลน์เลยนะครับทุกคนซึ่งทำให้พี่ผิดหวังมากนะครับทุกคนก็เลยทำให้พี่ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับทุกคนซึ่งโหมดออนไลน์มันอยู่ที่เซิร์ฟจีนนะครับทุกคนมันมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะทุกคนแต่มันก็ยังไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ไม่เข้ามาพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทำไมถึงไม่ยอมเข้าสักทีนะครับนี่ผีก็มาตีพี่แล้วนะทุกคน ซึ่งตีแรงมากนะครับทุกคนคนก็ตายไปสามคนแล้วนะแต่ยังดีนะครับเรามีปืนสองหัวนะฮะทุกคนตีผีแป๊บเดียวก็น่าจะตายนะเอ้ยตอนนี้ผีมีกบด้วยทุกคน ผีมี skill ใหม่ใช่ไหม มีกบมาตามด้วยนะทุกคน โอ้โห ก็กบก็จะช่วยผีตีนะทุกคนตีอย่างแรงอ่ะก็ยังอยากได้กล่องอลาดินนะครับทุกคนซึ่งกล่องอลาดินมันมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราได้ปืนใหม่นะครับผมเป็นปืนกลเลยนะทุกคนโอเค เออโอ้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  เฮ้ย ทุกคน พี่ยังไม่ทันอัพประตูพี่ตายก่อน <laughs> อย่างแรงอ่ะทุกคนเมื่อกี้ทุกคนดูทันปะมันตีโคตรไวอ่ะพี่ก็เลยตายเลยนะทุกคนโอ้โห ซึ่งอันนี้แรงก็แค่เป็นแรงยากนะครับทุกคนอ่าตอนนี้แรงพี่ตกมาแรงปกติแล้วนะทุกคน ซึ่งพี่ยังไม่ติดอันดับนะครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูอีกทีนะครับทุกคนว่าเราจะทำยังไงถึงจะติดอันดับนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ